แต่เราได้ข่าวมาเป็นในในทางเราแล้วว่ายังไงล่ะคดีเราก็ยก
อืม
ไปถึงไปฟังคำพิพากษาสรุปแล้วคดีผมตัดมาประหารชีวิตครับ
โอ้โห
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ สอง ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
อ่าถูกใช่ครึ่งขาถูกครับแล้วก็โกงตูดอย่างนี้แหละครับ
โอเค อย่างนี้ อ่าแหก
แล้วก็จะมีพวกผู้ช่วยเอาไฟฉายส่อง
โอ้โห อ่าผมก็เอาไฟฉายส่อง
จริงจริงครับเนี่ยสมมตินี่เป็นไฟฉายนะครับเนี่ยไฟฉายส่องดูแล้วมันก็จะคอยวนๆดูอยู่อย่างนี้นะครับคอยวนๆดูอยู่ประมาณนี้นะครับคนที่เข้าไปใหม่ต้องโดนทุกคนในเรือนจำจังหวัด
อ๋อ อ๋อ ครับ
ถ้าเส้นใหญ่ไม่ใหญ่ผมไม่รู้
<laughs> ก็คือว่า จะดูจะดูคือว่าต้องผ่านการตรวจหมด
ก็ ครับ เพราะว่าเซฟมาไหม
อ่า
คือมันเป็นกฎของเรือนจำ
อ่าบางคนอาจจะยัด
บาง โอ้โหบางคน
สิ่งของผิดกฎหมายมาเข้าไปในเรือนจำ
ยัดชายบางคน โอ้โหบางคนก็ยัดโทรศัพท์อย่างเงี้ยมีนะมีนะโวยอายุผมยังมีการ
โอ้โห
save โทรศัพท์เขาเลยนะ หลังจากนั้นก็ทำตามกฎเสร็จก็ก็ไปกินข้าวในโรงเลี้ยง
ครับ
อาบน้ำก็ไปห้องแรกรับน้องในห้องแรกรับก็ดูแลปูปูเสื่อนอนปูหมอนเอาหมอนอะไรให้เรานอนอย่างดีแล้วก็โอเคน้องเราหลับสบายนั้นไม่ต้องคิดอะไรเนาะเพราะเราเพลียด้วยไงมันคิดอะไร
ครับ ครับ
ตื่นมาก็มีคนต้อนรับคือเจ้าหน้าที่คนที่น้องน้องที่ขับมอไซค์ในกลุ่มฮาร์เลย์ด้วยกันเนี่ย
ครับผม
เป็นเจ้าหน้าที่เรือนจำไงครับ
อืม
ก็อยู่ในเป็นเป็นน้องที่นับถือกันขับรถในโก๊นเดียวกันก็ดูแลผมเป็นอย่างดี
อ๋อ อ๋อเป็นเจ้าหน้าที่เรือนจำด้วยโอ้
ใช่ ใช่ก็เลยฝากลูกน้องที่อยู่ข้างในให้ดูแลผม
ย ครับ
ไม่มีใครมากังแกผมเจ้าหน้าที่เรือนจำกับผมคุกคีกันตั้งแต่ข้างนอก
อ่าอืม
แต่ผมก็ให้เกียรติเขาในในในฐานะเขาเป็นเจ้าหน้าที่ทำงาน
ครับ
ไม่เคยล้ำเส้นเขา
อ่าฮะ
ก็ครับทุกคำครับผมทุกคำเหมือนกันแต่ข้างนอกคุยพี่เฮ้ยกูมึงคุยกัน
อืม ครับผม
แต่ข้างในพี่ครับครับผมผมจะให้เกียรติอย่างนี้
อ่าฮะ ครับผม
ผมผมแยกแยะเป็นว่ายังไงผมหลังจากที่ผมไล่เจ้าหน้าที่คนนี้เป็นดูแลผมแล้วก็ผมก็อยู่จากในเรือนจำนับแปดเดือน
ครับผม แปดเดือนเต็มๆนะพี่นะก็ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะวิวาทหรอกเพราะว่าเจ้าหน้าที่ดูแลบวกกับเราแหละไม่ชอบมันเราไม่ใช่อันธพาล
ครับ ครับแล้วก็อยู่
เราก็อยู่กันตามกฎระเบียบเรือนจำเขา
ใช่ครับอยู่ตามระเบียบเรือนจำ
จนถึงเวลาแปดเดือนถึงวันตัดสินไหมพี่
ตัดสินมาตอนนั้น
ถึงวันตัดสินแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนระยะระยะเวลาแปดเดือนเนี่ยพี่ได้พี่ได้ถามคนนู้นนี้มาว่าเฮ้ยโทษเราเนี่ย
ถามครับ
ถ้าไปตัดสินเนี่ยมันจะออกมาเท่าไหร่
ถามครับถาม
ตอนนั้นพี่คิดไปได้ไหร่เนี่ยคือที่พี่ถามข้อมูลมา
ผมคิดว่ายังไงคดีผมก็ต้องหลุดถือว่าผมก็ใช้กำลังภายในแล้วก็ใช้เงิน
อืม
เยียวยาแล้วก็ใช้เงินช่วยไปเยอะเหมือนกัน
อ่าน้องๆเอ่อลูกท่านหลานเธอดูไว้นะครับนะ คนที่แบบว่าคิดว่าตัวเองมีตังค์
ครับ
นะครับแล้วคิดว่ายังไงคดีที่เราทำเราทำเนี่ย
ใช่ ครับ
ตังค์กูว่าช่วยได้
ใช่
ยังไงก็หลุดดูไว้นะว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ ถ้าถ้าเราเรามองกันเรื่องเรื่องของที่ว่าเราเสียผลประโยชน์เนี่ยมันจะไปพาดพิงถึงถึงหลายๆคนผมไม่ขอเอ่ยดีกว่าเนาะเพราะว่าพอส่วนตรงนี้เนี่ยก็มันก็เป็นเงินก้อนแล้วแหละที่เขาเขาเขาเรียกร้องมาว่ายังไงก็หลุดแล้วก็เตรียมให้เขา
อ่ามันแล้วแต่พี่เลย ครับ ครับ
แล้วผมก็
เยอะไหมพี่ขอถามนิดนึง
ก็ถามว่าเยอะไหมหรอหกหลักอะ
โอ้หกหลัก
ยังยังยังไม่รวมรถมอเตอร์ไซค์ผมอีกสองคัน
อ่านะครับ
นะ เขาบอกว่ายังไงก็หลุดแล้วผมเข้าไปในเรือนจำพวกเขาบอกว่าเฮ้ยพี่คดีพี่ยังไงมันก็ไม่ไม่น่าหลุดนะนู่นนี่นั่น
อืม
ก็เลยบอกเอาแล้วไงพี่ก็หลุดวันนี้พี่ไปฟังคำพิพากษายังไงคดีพี่ก็ยกเพราะว่าคนข้างนอกเขาก็ส่งแบบแบบเหมือนกับว่าส่งซิกมาแล้วเฮ้ยยังไงก็คดีก็ต้อง
อ่า
ต้องหยุดต้องยกถูกไหม
อ่าคือนอนไปห้างรอรอเลยรอนไปห้างรอเลย
ผมก็ผมก็จับเชงเลย ผม ผมจับเชงรอเลย
อ่า
หมื่นสองหมื่นผมจับเชงรอเลย
โอ้โห
ยังยก
มั่นใจจัด
มั่นใจจัดเลยครับ
อืมคลิปนี้สำหรับผู้ผลิตสินค้าหรือธุรกิจบริการหากอยากให้ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ไปโปรโมทสินค้าของคุณหรือธุรกิจบริการของคุณทักแชทมาได้ที่ ไลน์ แอดโค้กซีโร่สตอรี่หรือใครอยากจะเป็นตัวแทนสบู่สครับซีโร่ทักแชทไปได้ที่เพจซีโร่ช็อปได้เลยนะครับขอบคุณครับ สุดท้ายถึงวันตัดสินเป็นไงพี่
ถึงวันตัดสินนะครับ
เบิกตัว
ก่อนถึงวันตัดสินผมก็ นอนคิดนะเนาะ
อืม
คดีเราจะยกหรือว่าจะไม่ยกเพราะว่ามันเป็นวันที่เราจะต้องไปฟังคำ
อืม
ศาลตัดสินในศาลชั้นต้นแล้ว
ครับ
เบิกตัวออกศาลเลยทำจิตใจให้สบายสวดมนต์ไหว้พระเนาะแต่เราได้ข่าวมาเป็นในในทางเราแล้วว่ายังไงล่ะคดีเราก็ยก
ครับ อืม
ไปถึงไปฟังคำพิพากษาสรุปแล้วคดีผมตัดมาประหารชีวิตครับ
โอ้โห
คู่คดีผมถือตัวตัวหล่นเกลิ้งเลยแต่ผมยืนเฉยๆผมก็คิดว่าศาลไม่ใช่มีแค่ศาลเดียว
อืม อืม
ศาลมีถึงสามศาลถูกต้องไหมครับ
อ่ะ
ที่ตัดสินผมประหารชีวิต
เดี๋ยวอ่านสำนวนให้ผมฟังหน่อยพี่ยังไงแล้วอยู่ดีมาจบที่ประหารชีวิตได้ไง
เนื่องจากจำเลย ได้มีการ เตรียมการไตร่ตรอง
อืม
ไว้ก่อน
ครับ
จึงทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ครับ
ด้วยอาวุธปืน
ครับ
ตรงนี้แหละครับคำว่าเตรียมการไตร่ตรอง
ไต่ตรองนะฮะ
สองแปดเก้า
นี่นะนี่นะข้อกฎหมายอันนี้รู้ดีนะครับ
ครับ พูดเป็นไว้เป็นวิทยาทานนิดหนึ่งนะมาตราสองแปดเก้าคือการไตร่ตรองเตรียมการ
เออ
การเคลื่อนย้ายอำพราง
ครับผม
นะการฆ่าและว่าซ่อนเร้นอะไรต่างๆ
อืม
ฆ่าบรรบุพการีรุ่นนี้นั่นนะในข้อกฎหมายเนี่ยจะโดนระวังโทษข้อหาสองแปดเก้า
อ่าฮะ อ่า
แต่ถ้าคุณสู้ในข้อหาสองแปดเก้าหลุดโทษคุณจะอัตราคุณจะลดลงมาทันทีอย่างเช่นตัวอย่างผมผมสู้สองแปดเก้าหลุด
อืม ครับแล้วพี่ไม่ไม่ตกใจเหรอฮะมาศาลตัดสินปุ๊บ
ผมก็ยังเฉยๆทนายก็บอก
แล้วไม่หันมาหาทนายเป็นผมที่ต้องหันหาทนายก่อนเลยปุ๊บ
หันครับทนายหันมาบอกพี่ต่าย ใจเย็นๆนี่มันแค่ศาลเด็กๆทนายผมืพูดแค่นี้
อ ม
นี่มันแค่ศาลเด็กๆมันยังมีอีกสองศาล
อ่า โอเค
ผมก็ไปปลอบกับคู่คดีผมที่ตัวหล่นตัวตัวหล่นพื้นผมบอกพี่ทำทำใจดีๆไว้พี่พี่ใจเย็นๆมันแค่ศาลเด็กๆผมพูดเขาแค่นั้น
เราก็ ครับ
<laughs> จริงๆครับเออ
พูดตามที่ทนายบอกมา
ใช่ใช่ใช่
อ่าโอเคพี่
แล้วก็มันก็เป็นเรื่องจริงที่ว่าทนายเขาก็ช่วยช่วยผมได้ในชั้นอุทธรณ์
ครับ
จากประหารชีวิตเนี่ยอุทธรณ์ผมก็ลงมาเหลือยี่สิบปีเก้าเดือนจากประหารชีวิตเหลือยี่สิบปีเก้าเดือนเนี่ยในเคสนี้ไม่เคยเจอจากผู้คุมนะแล้วผู้คุมบอกว่าเฮ้ยเคสที่กูเจอเจอมาเนี่ยถ้ากูเห็นจากประหารชีวิตมันเหลือตลอด
อืม ครับ อืม
ประหารชีวิตแม่งลงมาเหลือห้าสิบ
เออ
เฮ้ยของมึงมันมาเหลือยี่สิบปีเลยว่ะไม่ธรรมดาว่ะ
เออใช่
ผมก็ไม่รู้ครับผมสู้ในช่องกฎหมายอย่างไรอย่างไรคือศาลเขาไม่เชื่อว่าผมได้เตรียมการหรือไตร่ตรองเลยจากคดีผมที่วางมาตราสูงสุดจงมาเหลือแค่มาตราต่ำสุดเหลือยี่สิบปีเก้าเดือนคือปืน
อืม โอ้โห
ครับผมโดนยี่สิบปีเก้าเดือนโอ้โหผมเหมือนเหมือนฟ้าประทานแต่โจทก์ก็ยังไม่ไม่พอใจนะ
นี่นะ อ่ายังไม่พอใจ
ยื่นเขาอีกสิ
ครับ
ภายในสี่สิบห้าวันก็ยื่นฎีกาซับเข้าไปอีกดิผมก็บอกกับทางทนายบอกว่าทนายดูด้วยนะว่าโจทก์อ่ะเขายื่นฎีกาไหม
ครับ ครับ
ทนายเขาก็เลยเตรียมให้ทางพรรคพวกเขาดูพอโจทก์เขายื่นฎีกาเขาเบรกปุ๊บเรายื่นซับเลยปึ้ง
อืม
ไปถึงศาลฎีกาศาลฎีกาก็ยืนตามศาลชั้นต้น
อืม
เนื่องจากเราไม่เพิกเฉยถ้าเราเพิกเฉยเราประหาร
เรียบร้อย
ประหารตาม
ก็ยืนเอ่อประหารจ้ะ
ตามศาลชั้น อุทธรณ์
ครับผม
ตามศาลชั้นต้น
ครับผม
เปิดผมโชคดีตรงนี้คือทนายผมเก่งคือยะ
อ่า
ซับ ยื่นฎีกาคู่กับโจทก์
อืม
เพื่อที่จะไปถึงมือศาลฎีกาของโจทก์และจำเลยคู่กัน
ครับ
อย่างผมไม่เพิกเฉยดิเขาก็ต้องยืนตามศาลอุทธรณ์เขาไม่มองข้ามอยู่แล้วครับตามระดับชั้นแต่ถ้าผมไม่ยื่นเสร็จเขาจะต้องมองข้ามศาลอุทธรณ์ลงไปศาลชั้นต้นทันที
ครับผม อืม
ผมก็ยืนประหารชีวิต
อืม
แต่ตรงนี้ผมโชคดีครับ
ครับผมนี่นะ
ผมเหลือยี่สิบปีเก้าเดือน
อ่ะทีนี้กลับมาจากการตัดสินแล้วสิ้นสุดการตัดสินแล้ว
ครับ
สุดท้ายเราก็ต้องย้ายเรือนจำเพราะว่าเรือนจำกาเรือนจำจังหวัดเนี่ยรับสูงสุดแค่
เรือนจำจังหวัดรับโทษได้แค่ สิบห้าปีครับ
สิบห้าปี
ครับครับ
อ่าก็ต้องย้ายไปที่เรือนจำ
เรือนจำกลาง
เรือนจำกลางพิษณุโลก
เรือนจำกลางพิษณุโลกครับ
เอาละครับนะณที่แห่งนี้แหละนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าทำให้มี อี พี เราในวันนี้นะเพราะว่าเป็นที่กล่าวขานของเอ่อน้องๆในยุคที่ติด
เรือนจำกลาง
เรือนจำกลางพิษณุโลกนะครับต้องรู้จักดีเลยกับพี่ต่ายแรงเยอร์
ใช่ครับครับ ครับ ใช่ครับใช่
นะฮะอ่ะทีนี้ย้ายไปเรือนจำตอนนั้นพี่มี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 รอยสักมีอะไรยัง
ครับก็ช่วงนั้น มีมีครับมี
มีแล้ว
มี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 รถแวร์แล้ว
อ๋อคือพี่สักตั้งแต่เรือนจำจังหวัดแล้ว
จังหวัดจากตั้งแต่ข้างนอกแล้วมาเติมจังหวัดบ้างนิดหน่อย
อ๋อ
ก็มามาผสมผสานจนออกมาเป็นลายลายชนเผ่าลายแบบ
อ่าเดี๋ยวท้ายรายการท้ายรายการเนี่ยรีวิวให้รีวิวอ่ะโอเคตอนนั้นพี่จะรู้ไหมว่าอยู่จะไปเรือนจำกลางเนี่ยมันจะเจออะไรบ้างอะไรบ้าง
ลายผสมผสาน นะครับ <laughs> นะรู้ครับอัตโนมัติเลย คือตอนนั้นไม่รู้ครับ
อืม
ไม่รู้เพราะว่าเราจะไม่รู้ข่าวสารทางด้านบ้านเรือนจำเรือนจำใหญ่คือเรือนจำกลาง
ในขณะเดียวกันตอนอยู่เรือนจำจังหวัดพี่อยู่การเป็นอยู่พี่ยังไงอยู่แบบเป็นบ้านไหมหรือว่าอยู่อยู่กันเอง
ใช่ครับเป็นบ้านเป็นบ้านครับมีน้องๆที่เขาก็ให้เกียรติแล้วก็นับถือผมเยอะในในเรือนจำจังหวัด
อ่าฮะ
ก็คือว่า
เป็นพ่อบ้านไหมพี่
หัวพ่อบ้านไม่ใช่ครับผมเป็นคนที่ว่าน้องมันนับถือและเคารพมากกว่า
อ่าฮะ
พ่อบ้านก็จะไปอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
นะเพราะเรื่องพ่อบ้านเขาก็จะคุมหลายๆเรื่องคุมหลายๆแบบในธุรกิจของเขาในหลายเรื่องครับ
ครับผม พี่ก็เป็นเหมือนผู้ดูแลผู้ดูแลอีกทีหนึ่ง
ใช่ ถูกต้องใครจะมามอบ
ก็เหมือนว่าอยู่นอกอ่ะมีนายทุนมาเราเป็นผู้จัดการร้าน
สมมติว่า เอาเป็นว่า ถูกต้องผมผมผมอยู่ในจังหวัดผมผมจะดูแลบล็อก
ครับอ๋อ
บริเวณบล็อกทั้งหมดจะเป็นของผมหมด
ครับพี่
และบ้านไหนจะมามอบต้องขออนุญาตผม
อืม
ถ้าไม่ขออนุญาตผมผมไม่ให้มอบก็ไม่มีสิทธิ์ไปมอบ
เหมือนหนูเลยนะหนูของศูนย์ก็อยู่อยู่อยู่ข้างในก็อยู่บริเวณบล็อกกันพี่
ใช่ของผมนี่จะอยู่
อ่ารอดูหน้าอ่อนหน้าอ่อนแก้ผ้า
ถูกต้อง
เออแล้วก็คอยจ้องแล้วก็
ของผมนี่จะเป็นบ้านที่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้หันหน้าอยู่ว่าผมจะหันหลังให้บล็อกแล้วก็แล้วก็จะอยู่ในโซนของผมต่างหาก
อ๋อครับผมครับผม
เออแล้วก็จะมีน้องในส่วนที่ว่าสนิทสนิทกันก็จะมีของกินของอะไรก็อยู่ตรงนั้นแต่
แต่ถ้าใครจะมาเก็บยอดเนี่ยหมายถึง
พื้นที่เราอยู่ตรงนั้นเก็บยอดมามอบเนี่ยต้องผ่านผม
หลังบล็อกเนี่ย ต้องต้องต้องได้รับการอนุญาตจากพี่
ถ้าผมไม่ถ้าผมขณะที่ผมอยู่จังหวัดขนาดนั้นถ้าไม่มาญาติผมไม่ได้มอบอ่ะ
อ่ะ
ผมไม่ให้มอบ
ครับผมพี่ต้องถามให้ผลก่อนจะมาเก็บกันเรื่องอะไรถ
ใช่ ถูกต้องเป็นูโจทย์กันอย่างไง
กไหมอ่า
ไม่ใช่ว่าเป็นโจทย์กันจริงอะแต่สถานที่อะผมรับผิดชอบตรงนี้
เรารับผิดชอบตรงนี้อยู่
ถูกต้องครับ
เจ้าหน้าที่มาเนี่ยเกิดเหตุเราก็ต้องรับผิดชอบ
ถูกใช่เขาต้องเรียกคนรับผิดชอบเข้าไปถาม
ถูกไหมฮะอ่า
เราก็ปกครองตรงนั้นให้เจ้าที่ได้แล้วก็
เพราะฉะนั้นตอนอยู่เรือนจำจังหวัดพี่ก็พอมีชื่อแล้ว
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่าน้องๆรู้จักพี่เลยเดียว
ใช่ครับ
ในนามของพี่ต่ายชื่อว่า
พี่ต่ายคนล่าฝันแหละแต่ผมย้ายไปนี่ผมก็ไปเข้าบ้านแรงเยอร์เพราะว่าบ้านแรงเยอร์ครับมีมีบ้านอยู่ที่จำกลางเป็นบ้านแรงเยอร์คือบ้านใหญ่ของเรา
ครับ อืม
ผมก็เข้าไปน้องเอ่ยชื่อได้ไหม
ได้ครับพี่
อ่าน้องเจนอ่ะน้องอ่าหน้าน้องเจนนี่น้องเลิฟผม
เนาะอ๋อพี่อ่า ครับผม
ดูแลดูแลอย่างดีดูแลอย่างดีมาก
หัวเรือใหญ่แรงเยอะเลยฮะอืม
ใช่ใช่มาต้อนรับผมมาดูแลผู้เตืออย่างดีตอนนั้นผมเข้าไปแดนหกเลย
ครับ
ผมดิ่งจากจังหวัดปุ๊บผมเข้าแดนหกเลยเพื่อที่ผมคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยว
อืม แดนหกตอนนั้นเป็นแดนความ
แดนความมั่นคงสูง
มั่นคงสูง
สูงสุดครับ
อ่าเพราะว่าคดีพี่มันต้องเข้าแดนนี้เลย
ครับแดนแดนความมั่นคงสูงสุดเพราะว่าคดีผม
ครับ อุกชะกัน
ต้องต้องต้องไปบางขวาง
ครับ
ผมคิดว่ามาพักตัวผมไว้ที่นี่แล้วก็จะส่งไปบางขวาง
อืม
ไปมาทางผู้แดนเขาก็บอกว่าทางที่เรือนจำเปิดรถรับโทษประหารได้ยุคแรก
อืม
คือผมก็เลยโชคดีผมไม่ได้ไปบางขวางก็ต้องอยู่บ้าน
อืม
ผมอยู่ตรงนั้นมาเรือนจำความมั่นคงสูงแดนหกสามปีเอง
อ่าฮะอันนี้เอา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 ยังไม่ถึงสามปีเอาวันนี้ก่อนเอาวันที่เข้าไปก่อน
แล้วผมก็ เขาเข้าไปเข้าไปผมว่าแดนหก
อ่าแดนหก ปุ๊บอ่าก็คือว่า
ผมใช้ชีวิตอยู่ในแดนหกช่วงนั้นก็จะมีช่วงระหว่างระบายน้ำท่วมมาปีห้าสี่
ครับผม
จะมีพวก บางขวางแล้วก็
อืม
พวกบำบัดพวกธัญญะอะไรเงี้ยก็จะย้ายมาระบายมาก็มาอยู่ในส่วนหนึ่งของแดนหกก็ได้รู้จักขายยงขายใหญ่รู้จักกับน้องภาคกลาง
ครับผม อ่าก็คือรวมรวมพวกเกเรเกเรความผิดที่อื่นไหลมาจะอยู่ในแดนหก
ใช่ ถูกครับ ถูกใช่มารวมกัน ใช่มันรู้อยู่ในแดนหกก็มีหลายภาคแต่ว่าง่ายๆว่าแดนหกเนี่ย
ครับผม เจอใครบ้างครับพี่ระดับหัวหัวที่ระดับพวกที่มีชื่อที่มีชื่อ
แดนหกนี่ ขออนุญาตมันเป็นแดนความมั่นคงสูงเนาะ
ครับ
มันจะอุ้มพฤติการมาจากจากเรือนจำอื่นๆเนี่ย
อ่าฮะ ครับผม
คนนี้ผิดในฐานะอะไรข้อหาอะไรมีบงการสั่งการหรืออะไรไหมมีอะไรก็แค่โทรศัพท์เนี่ยคุณก็โดนพฤติการแล้วแค่ว่าคุณไปเยี่ยมญาติแล้วคุณคุณคุณคุยในในโทรศัพท์คุยแบบเหมือนเขาดักฟังอ่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า ครับผม
คุณก็โดนอุ้มแล้ว
ครับผม
เขาก็เอาไปพักที่ซูเปอร์แม็ก
พวกภาคกลางนี่มีใครที่เจอพี่รุ่นนั้นมีใครบ้างครับพวกภาคภาคกลาง
บ้านนี้ จ่ายยง
แต่ยงยุทธยา
ยุคนั้นก็อยู่ด้วยกันแล้วบางวาน
ครับ บางวาน
ครับ
บางวานอ่อนนุชนะ
ฮ่าบางวาน
อ่า
น่ารักมากบางวานโอ้นิสัยดีชอบเล่นฟุตบอลครับ
ครับผม
บางวานออกกำลังกายดีชอบเล่นฟุตบอลภาคกลางผมก็จะเจอน้องๆพวกนี้แหละ
ครับ ครับผม
ก็ช่วงนั้นเข้าไปแดนหกก็เป็นนักโทษประหารแหละจากจากจังหวัดผมรู้สึกผมจะแช่ตวน กว่าอุทธรณ์จะตกก็หกเดือน
หกเดือนเต็ม
ครับ อุทธรณ์ตกมาเหลือตัวเลขก็ได้ถอดตวนครับ
ๆครับ
ใช้ชีวิตอยู่กับตวนอยู่ประมาณหกเดือนเหมือนกัน
ครับ
แต่ยังไม่รวมถึงผิดวินัยนะ
ครับ
ผิดวินัยก็ใส่มาเรื่อย
ครับผม
<laughs> โซ่ตวนออกก็รู้สึกเดินโล่งก็ออกกำลังกายก็ยังอยู่ยังอยู่ในแดนหกอยู่
ครับ
ทีนี้เราออกจากห้องมหาแล้วเป็นตัวเลขก็ต้องมาจำแนกลักษณะผู้ต้องขังทั่วไปก็ไปนอนรวมกับห้องคนที่คดีตัวเลข
ครับ ครับผม
พวกที่โดนอุ้มมาจากแดนที่ว่าพฤติการไม่ดีมีเรื่องทะเลาะวิวาทมีเรื่องฆ่ากันมีเรื่องแทงกันมีเรื่องนู่นนี่นั่นก็จะมารวมอยู่ที่แดนหก
อืม อืม
เราก็เป็นพี่ใหญ่แดนหกกันเลยเราอยู่นานแล้วอะตอนนั้นเราก็โทษประหารเนอะใครมาก็ต้องรู้จักเรา
อ่าครับ ครับ
ก็เรียกว่าเราอยู่เราอยู่ที่โลกเราเป็นเจ้าที่เจ้าที่ประมาณเนี้ย
งูดินเราเป็นงูดิน เราเป็นเจ้าถิ่นก็คือว่าใครมาต่างแดนก็ต้องต้อนรับ
ครับแล้วนี่นะ ครับ
ในขณะเดียวกันที่พี่นั่งพูดอยู่เนี่ยใครที่เคยเจอพี่ในยุคนั้นน่ะก็ต้องดูก็ต้องก็ต้องก็ต้องรู้แล้ว
ใช่ครับจะต้องใช่ครับก
เอาแล้วงี้มันรวมกันได้เยอะแล้วนี้มันต้องมีปัญหาแล้วล่ะทีนี้
็
<laughs> แต่เราอ่ะการเป็นเจ้าถิ่นเนี่ยเราดูแลทุกคน take care ทุกคนดีหมด
ครับ
ให้ความช่วยให้ความช่วยเหลือหมด
ครับ
ใครไม่มีอะไรมาอะไรมาเราช่วยเหลือหมด
คือ คือคือตอนนั้นที่ผมอยู่เนี่ยแดนแดนแดนหกจะรับโทษแบบย้ายมาเนี่ยบรรจุได้เฉพาะในแดนนะประมาณไม่เกินสองร้อยห้าสิบคนได้มั้งเอาระดับหัวกะทิเลยนะก็คัดมา
ครับ
ระดับพ่อบ้านเลยใหญ่เลยเดี๋ยวอุ้มมาอย่างเงี้ยก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้ถ้ามาแต่ละภาคเนี่ยเขาจะแยกภาคเป็นบ้านแล้วภาคตะวันออกก็หนึ่งบ้าน
ครับ ครับ อ่า
ภาคกลางก็หนึ่งบ้าน
ครับ
ภาคอีสานหนึ่งบ้านภาคใต้หนึ่งบ้าน
ครับอ่ายกตัวอย่างเช่นภาคกลางก็มีพวกกรุงเทพ
อ่าก็มี อยุธยาครับเทพอยุธยาสุพรรณ
อยุธยา สุพรรณสมุทรปราการ
ที่โดนอุ้มมาครับสมุทรปราการสป
อ่าสป
ครับก็
ปทุมธานี
ปทุมใช่ฮะก็
อ่าประมาณนี้ถ้าอีสานก็พวกขอนแก่นพวกอะไรก็คือเอ่ออุ่ดรอะไรอย่างนี้
มาอยู่ที่แดนหกภาคอีสานก็ขอนแก่นใช ร้อยเอ็ดขอนแก่นอะไรมามากันมันก็มาที่นี่มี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 บ้างก็มีการกระทบกระทั่งกันบ้าง
ครับ อ่า
น้องก็อยู่เขาเรียกว่า
เพราะว่ามันมันมันเป็นมันเป็นชุมทางเสือเลยอ่ะ
ไรพ่อพันแม่ฮะ ใช่ครับ
<laughs> มันรวมชุมทางเสือเลย
แต่มันจะมีอยู่เคสหนึ่งที่ว่ารู้สึกว่าตอนนั้นแดนหกนี่จะระส่ำระสายแล้ว
อืม
ก็จะมีเหตุการณ์ที่แบบถิ่นอื่นมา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 ยิ่งใหญ่ละในแดน
เอาแล้วไงมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจนได้
เริ่มแล้วครับ ใช่มองข้ามพวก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 เราที่เป็นเจ้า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 ที่เจ้าถิ่นหรือว่างูดินนะเนาะ
เจ้าถิ่น อ่ะ ครับ
ข้ามไปข้ามหัวเลยไปถึงเจ้าหน้าที่เลย
แล้วบ้านนั้นคือบ้านของภาค
ถ้าพวกเขาจะเป็นแนวภาคตะวันออก
ภาคตะวันออกโอเคภาคตะวันออกก็มีพวกระยองชลบุรีมะยงยาอะไรเงี้ยประมาณนั้น
ครับตอนนั้นครับ ใช่รวมกันใช่ครับครับซื้อซื้อความสะดวกสบาย
ครับผม
ด้วยด้วยการที่แบบจ่ายเงิน
จ่ายเงิน
นะ จุดคิดมองข้ามพวกเราไปหน่อย
ความปลอดภัย
เราก็เลย
กับเจ้าถิ่นไป
เราก็เลยได้ปรึกษากัน
ครับ
ว่าที่จะเรียกร้องกลับคืนแดน
ต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากอะไรพี่
ตอนนั้นก็จะโดนครอบแล้วทางลูกพี่เราเนาะก็เหมือนกับว่าโดนโดนครอบกันไปละก็ไปทางนู้นเอ็นอา
พวกเจ้าหน้าที่ พวกเจ้าหน้าที่โดนอำนาจเงินครอบ
ใช่ใช่ ได้ถูกครับถูกครับ
แล้วรู้สึกว่าจะเปลี่ยนเบนมาทาง
เอ็นละเอ็นอา ถูกครับไปทัก
มังกรนะมังกรพลัดถิ่น
ใช่ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะเพราะว่าอำนาจเงินซื้อไป
ครับ ครับครับเราก็ได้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 คุยกันว่าเดี๋ยวเราจะมีการปิดกล่อง
แล้วอะไรอ่ะพี่ภาพลักษณ์ที่มันมองว่าเอ้ยมันเปลี่ยนไป แล้วเราต้องทำอะไรแล้วเราต้องเราต้องมีแผนการนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยมันมันเกิดจากอะไรผลประโยชน์เหรอพี่ผลประโยชน์เหรอ
คือคือ ใช่ครับก็ช่วงนั้นช่วงนั้นเนี่ยผมก็จะมีมีมียาเข้ามาด้วย
อ่ายาสิ่งเสพติดโทรศัพท์มือถือ
โทรศัพท์มือถือ ครับอ่าไอสิ่งพวกของต่างๆที่มันของน้ำมงน้ำเมาอะไรเงี้ย
อ่าสิ่งของมึนเมาทุกอย่างสิ่งผิดกฎระเบียบเรือนจำอ่ะคือมันอยู่ที่เราหมด
ใช่ ใช่ ใช่หมึก ไม่ว่าจะเป็นพวกหมึกสักหมึกอะไรก็
ก็อยู่ที่เราหมดเขาเรียกข้างในกันเรียกว่าสัมปทาน
ใช่ สัมปทาน สัมปทาน
สัมปทานนั้นจะเป็นของเราอยู่
ถูกต้อง
แต่พอภาคตะวันออกมาปุ้มโดยมีเงินฟู่ฟ้ามาเลย
ครับครับ ครับ ถูกต้อง
มาซื้อเจ้าหน้าที่ไปก่อน
ครับประมาณ
แล้วก็นำของพวกนี้เข้ามา
ใช่
โดยที่ไม่ผ่านเราแล้ว
ใช่ครับ
ก็เลยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถูกไหมครับ
ขายใหญ่ก่อนหน้าผมก็รุ่นใหญ่เนาะเขามีรุ่นใหญ่ไม่ใช่ผมไปเนี่ยผมจะเป็นเจ้าถิ่นแล้วคนเป็นเป็นคนคนคนโตนะ
อ่า ครับผม
มีคนโตมากกว่าผมที่ผมเคารพและนับถือแล้วผมต้องไปปรึกษาแล้วไม่ข้ามเขา
อ่าครับ
ถูกไหมครับมีจะทำอะไรเนี่ย
เอ่ยชื่อได้ไหมพี่
ครับครับอย่างเช่นพี่จวบพ่อบ้านวัดโบสถ์ผมว่าพูดได้เลยคนนี้ก็น้องๆ
อ่าพี่จวบ ครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะพี่จวบนะ
ครับพ่อบ้านวัดโบสถ์ก็อยู่ด้วยกันพี่อำนาจเนี่ย
ครับแล้วก็พี่นาฏอ่าพี่นาฏก็เป็นพี่ชายของเดียเดียไล
อำนาจ ใช่ อำนาจก็ อยู่ด้วยกันช่วงนั้นช่วงช่วงนั้นนะอยู่ด้วยกันด้วยเดียไลน์ก็อยู่ก่อนที่จะโดนอุ้มก่อนที่จะโดนอุ้มไปกำแพงเพชรอ่ะเขาจะอยู่ช่วงนั้น
ครับผม อ่าเดียไลก็อยู่ด้วย ครับผม อืมอ๋อในเหตุการณ์นี้เดียไลอยู่ด้วย
ช่วงระหว่าง ใช่เหตุการณ์นี้เดียไลน์แล้วก็อำนาจอยู่
ครับ ครับผม
แล้วก็ออสนากาเพื่อนรักผม
ครับผม
หันหลังชนกันและแอดกูดบอย
แอดกูดบอย
ครับ
อ่ะตอนนี้คือว่าทุกคนเนี่ยที่บ้านแต่ละบ้านเนี่ยของพิษณุโลกรวมตัวมาประชุมกันแล้ว
ครับ
อ่ะในวันประชุมกันพี่ยังไง
อ่าก็ได้ได้ได้เขียนจดหมายน้อยข้ามฝั่งไปโยนข้ามกำแพงไปเข้าไปในแดนใหญ่ให้น้องเตรียมการเอาเหล็กห่อผ้ามา
ครับ อืม
ประมาณสิบกว่าอันตัวยาวๆ
สิบวานตัวยาว
ครับแต่ห่อผ้าห่อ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 มันห่อแล้วก็โยนข้ามกำแพงมาดังเคว้งตกมา
โอ้โห
จริงๆครับแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้ยินอะไรทั้งสิ้นเขาอาจจะแกล้งไม่ได้ยินหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ครับ อ่า อืม
เราก็ไปกรีบไปเก็บให้เด็กช่วยกันเก็บเก็บ
ครับ
แล้วก็มาฝังไว้เพราะว่าผมมีสัมปทานผักอยู่ในแดนหกผมเป็นคนเดียวที่มีสัมปทานผักผมปลูกผักกิน
อืม
ผมมีสามารถนำเมล็ดพืชผักมาปลูกแล้วก็ให้แบ่งให้ผู้ต้องขังในแดนหกกินกัน
อ่าก็คือไม่ได้มาจำหน่ายขายแจกด้วยคือเอามาปลูกเพื่อกินกันในแดน
นี่ ไม่ได้ไม่เลยจะรู้ครับ น้องคนใต้น้องอีสานนี่จะรู้เลยที่ย้ายมาบ้านตะวันออกหรือที่ว่าสัมผัสชีวิตผมตอนที่อยู่แดนหกเนี่ยผมจะปลูกผักแบ่งให้แต่ละบ้านและรับประทาน
อืม อ่าเข้าใจครับพี่
ครับและทีนี้ผมก็เลยเอาเหล็กเนี่ยมาฝังไว้ในร่องแปลงผักที่ผมปลูกไว้
ครับพี่
นะฮะแล้วตอนเช้ามาคุยกันแล้วว่าลงมาปิดกล่อง
อืม
คือคือคือว่าคนละการคนละถือถือถือคนละแล้วลากเข้าบ้านปิดกล่องบ้านเลย
เออ
ล้อมบ้านเลยปิดกล่องบังเอิญลงมาเสร็จปุ๊บกำลังจะไปเอาเหล็ก
อืม ครับ
ลากกำลังเข้าเหล็กเจ้าหน้าที่เดินมาไม่รู้เจ้าหน้าที่เห็นได้ยังไงเดินมาดิ่งปุ๊บทีนี้วงแตกเลยไม่มีกล้าหยิบเสร็จปุ๊บก็ทิ้งไว้เจ้าหน้าที่ก็เอาเหล็กกลับไปที่หน้าแดน
ครับ อืม อืมทั้งหมดเลยเหรอพี่ที่ที่ปลาเข้ามานี่คือเกมหมดเลย
แล้วก็ ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยยังไม่ทันที่จะจะกระจายฝังเพราะว่ามันจะก่อนขึ้นห้องโยนเข้ามาก่อนก่อนกิ่งขึ้นห้องไง
ครับ ครับ
ก็ต้องรีบตอนนั้นตอนเย็นมันก็ช่วงบ่ายแก่ๆแหละ
ครับ
ก็เลยฝังไว้ก่อนว่าตอนเช้าเราก็คุยกันแล้วเขียนจดหมายส่งกันไปแล้วว่าเดี๋ยวปิดกล่องนะก็เหล็กเราอยู่ตรงถังขยะนะ
อืม ครับ
ใครลงไปก่อนก็หยิบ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 ไปเลยนะแล้วก็รวมกัน
อ่า ครับ
แต่จังหวะตอนนั้นมันผู้เจ้าหน้าที่เขามาชาร์จก่อนพอดีน่าจะเข่ารั่วเรียกแค่เรียกเข้าไป ไปคุยแล้วก็ตักเตือน
ครับ
ให้จบในแดนไม่ให้
เรียกกลุ่มบ้านเราไป
ใช่ครับขอจบในแดน
ถูกไหมฮะ ครับผม
แล้วหลังจากนั้น ทางนั้นเขาก็อ่อนข้อลงให้เราแต่ถ้าเหตุการณ์ตอนนั้นท่านยังไม่เกมก่อนผมก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกันอืมแล้วน้องๆที่ย้ายจากพฤติการจากแดนนู้นมาแดนนี้มาก็คนพิโลกคนท้องถิ่นคนภาคเหนือก็มารวมตัวเป็นบ้านใหญ่อยู่ในแดนหก
อืม ครับ ครับ อืม
ก็สืบทอดกันมาก็ไม่ให้บ้านอื่นเข้ามาครอบมันก็มีเหตุการณ์จลาจลก็มีที่แดนหก
ครับ ยังไงพี่เล่าให้ฟังหน่อย
ครับเหมือนกันเลย
ครับ
ก็เรื่องเรื่อง ย้ายมาตอนนั้นจาก แดนแดนใหญ่มีอยู่ชุดหนึ่งที่ว่าเอาตัวลงเลี้ยงมาปิดปิดปิดแดนหกประตูเลยไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าเนี่ย
อ่าฮะ
เพื่อที่จะเรียกร้องเรียกร้องสิทธิ์แต่ไม่ใช่คนบ้านเราทำนะ
อ่าคือกลุ่มบ้านใครฮะที่อื่น
ที่อื่น ที่อื่นครับที่อื่นครับย้ายมา
จากไหนฮะ
น่าจะเป็นจากภาคกลางครับ
พูดได้พี่ ภาคกลาง
ครับปิดประตูใหญ่แม่หน้าแดนไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้ามา
อืม
เพื่อจะเกิดการจลาจล
คือต้องการอะไรอ่ะเรียกต้องการเรียกร้องอะไร
เรียกร้องเรียกเรียกเรียกร้องคือง่ายๆว่าคือเขาเรียกร้องสิทธิ์ของเขาว่า
เขาอยากได้อะไร
มันโดนกักทุกอย่างนะตอนนั้นห้ามทุกอย่างห้ามแม้กระทั่งงดเยี่ยมญาติห้ามแม้กระทั่งของฝากห้ามคือ
อืม อ่าอ๋อ
คุณอยู่ตรงนั้นคุณต้องหม่งหลวงอย่างเดียว
ครับ
ถ้าคุณไม่มีญาตินั่นแหละครับคุณก็กินดีกับเขาไม่ได้
อ่าฮะ
ส่วนมากคนที่อยู่ข้างในก็อาศัยญาติถูกไหมครับ
ครับผม
เพราะนั้นก็ต้องคนที่มานี่มาไกลเขาอุ้มเขามาไกลเขาก็ต้องเรียกร้องสิทธิ์อยากที่จะให้ติดต่อญาติได้มั่งอะไรประมาณนั้นนะครับ
อ่าบ้านภาคกลาง
ครับ
ก็เลยทำเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้ว
ใช่ใช่ ก็ก็
พวกพี่ล่ะ ร่วมด้วยไหม
ก็ก็ไม่ครับไม่ไม่เฉย
ไม่ไม่ร่วมด้วยก็คือปล่อยเขาอ่าแล้วไงต่อพี่พอโต๊ะมากั้น
บ่อย ก็ก็สถานการณ์ก็ออกมาดีก็ก็ก็โอเคก็มันจบสวยก็คือว่าเรียกร้องก็คือตอนนั้นก็คือเขาก็รับข้อเรียกร้องเสนอให้อ่อนลงก็คือติดต่อญาติสามารถที่จะมีการเยี่ยมญาติได้แล้ว
อืม อ๋อ
ตอนนั้นโดนงดเยี่ยมญาติกันไปงดเยี่ยมญาติกันไป
อื
ครับ
มอืม
มันตอนนั้นที่ผมเข้ามาก็เป็นระบบเขาเรียกอะไร video conference เหรอ
ครับผม
ที่ว่าเยี่ยมเยี่ยมกันในในจอเห็นหน้า
ครับ
ก็จะอยู่นั้นจะไม่ได้เขาออกไปแล้วเบิกตัวแล้วไปคุยกันเห็นหน้าอย่างนี้ไม่มีนะครับ
อืม
แค่แค่ผมก็อยู่ในแดนห้ามออกไปในแดนหกอ่ะแต่เวลาคุณเยี่ยมญาติคุณก็แค่เดินไปหน้าแดนแล้วก็จะเป็นกล้องวิดีโอจอวิดีโอแค่มองหน้าแล้วก็ใส่หูฟัง
ครับ อืม
แล้วก็คุยแค่นั้นเอง
อืม
ต้องการอะไรอะไรแค่นั้นหลังจากที่อยู่แดนหกผมอยู่ได้สามปีเนาะ
ครับ ครับ
สามปีผมก็เจ้าที่ก็บอกว่ามันอยู่นานไปแล้วสามปีปกติเขาก็อยู่กันไม่กี่ปีแล้วก็ออกผมสามปีเด็ดขาดแล้วยังไม่ออกก็ก็กลัวผมจะขยายขยายอิทธิพลในแดน
อืม ครับ
ก็เลยมีการจำแนกออกจำแนกไปอยู่ออกอยู่แดนใหญ่ไปอยู่แดนสาม
แดนสาม
แดนสามตอนแรกผมว่าอยู่แดนสาม
ซึ่งตอนนั้นแดนสามแดนสามกักขังนักโทษเกี่ยวกับ
โอ้แดนแดนสามก็มีนักโทษเป็นพันนะครับ
อ่าก็คือว่าเป็นแดนเกี่ยวกับอะไรฮะ
แดนใหญ่ครับแดนแดนแดนหนุ่มฉกรรจ์นะครับวัยฉกรรจ์
ที่ควบคุมขัง อุกชะกันวัยกันครับผม
อุกฉกรรจ์วัยฉกรรจ์
ครับผม
จะอยู่รวมกันแดนสามแดนมันจะมีแดนสามแดนห้าที่ที่ที่นักโทษอุกฉกรรจ์แล้วก็จะอยู่คนละเป็นแดนใหญ่
อ่าฮะ เป็นแดนใหญ่ ครับผม
ครับแล้วผมผมจำแนกไปแดนสามหลังจากนั้นผมไปเจอแรงเยอร์เขาแรงเยอร์เขาเขาเขามีมีเป็นมีมีชื่อในบ้านใหญ่ในแดนสาม
ครับไปเจอบ้านแรงเยอะ
แต่ถ้าแดนห้านี่ต้องต้องยกให้กูดบอย
กู๊ดบอย
ตอนนั้นผมเข้าไปอยู่อยู่ที่แดนสามได้ประมาณ เดือนเดียวผมจำได้ว่าผมจำได้ออกแดนแดนหกแล้วเดือนหนึ่งเกิดการสลับแดนอ่าผบย้ายมาใหม่นะครับ
ครับ
โอ้ใช้มาตรการสลับแดนนักโทษตั้งแต่ตีห้าเลย
เออ
ห้ามทำอะไรปึ้งสลับแดนเลยครับ
เอาแต่ตัวและหัวใจไป
เอาแต่ตัวและหัวใจสัมภาระในล็อกเกอร์เท่านั้นสลับแดนเข้าไปเลยปึ้งแดนสามมาอยู่แดนห้า
แดนห้ามาอยู่แดนสาม
แดนห้ามาอยู่แดนสามและห้ามเอาอะไรไล่พวกที่ฝังอะไรไว้ต่างๆนานาก็คือไม่รู้แล้วจบเลยอันนี้คือมาตรการปราบปราบปรามแล้วก็ทำได้จริงๆอะ
โอ้โห จบเลย เออ ครับ
และไอ้ฐานเก่าที่มึงเคยฝังไว้ตรงนี้จุดนี้จุดนั้นนี่
เออ
คือไก่ตาแตกเลยไม่มีใครรู้เลย
เออครับผม
เจ้าที่ก็ไปลาบเทปูนกบหมดลาบเลยหมด
อื
จะเป็นพื้นปูนหมด
มก็เชื่องยุคคอสช
ใช่ช่วงนั้น
เข้ามาใช่ไหมฮะ
ครับครับผมก็
อ่าปราบปรามเรื่องโทรศัพท์
ถูกต้องเรื่องมาแล้วเอาจริงก็ได้ผลจริงๆอะครับหลังจากปีห้าสี่ห้าห้ามาหมดประมาณปีห้าเจ็ดห้าแปดเนี่ย
สิ่งเสพติดครับผม ครับ ครับ
เครื่องอะและยา
ครับ ครับ
นะแล้วหลังจากนั้นก็คือมันมีผลเป็นผลประโยชน์เป็นผลประโยชน์อะครับ
ครับ
คือถ้าใครมีพวกนี้มันจะมีผลประโยชน์
อืม
มันต้องมีคนได้ผลประโยชน์
อ่า
เพราะฉะนั้นแดนใหญ่ที่ผมไปอยู่เนี่ยมันยิ่งกว่าแดน แดนหกที่ผมอยู่
อืม
มันเจอคนเยอะอะหลากหลาย
ถ้ากับตอนนี้พี่ย้ายจากหกมาสามตอนนี้พี่อยู่แดนห้าแล้ว
ห้ายาวเลย
มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไหมพี่
ผมเข้าไปอยู่แดนห้าห้าปีผมสมัครเป็นผู้ช่วยเหลือเลยเป็นผู้เป็นช่วยผู้ช่วยครูฝึกแต่งชุดดำเป็นชุดผู้ช่วยก็ก่อตั้งชุดผู้ช่วยกันขึ้นมาฝึกวินัยให้กับพวกผู้ต้องขังแทนเจ้าหน้าที่
ครับผม ครับผม
คือผมไม่ได้โหดเหี้ยมเรื่องไหนว่างอเป็นเอาตาย
ครับ
ผู้ต้องขังเหมือนกันผมเข้าใจในความรู้สึกผมฝึกผมก็ผู้ต้องขังผู้ต้องขังฝึกผู้ต้องขัง
ครับ
และผลสุดท้ายก็รักกันผมไม่ฝึกเอาเป็นเอาตาย
ครับ
แต่ผมออกผมอยู่แดนใหญ่เนี่ยผมก็ใช้ชีวิตแบบเนี้ยจะบังให้น้องๆมีปัญหาอะไรผมก็จะบังให้ต้องผ่านผมก่อนเพราะผมเป็นผู้ช่วย
ครับ อืม ครับ
ก่อนจะถึงเจ้าหน้าที่ถ้าผ่านผมผมเคลียร์ได้มันก็จะซอฟลงหรืออาจจะไม่ไม่เกิดเหตุ
ครับผม
แต่ถ้าคุณมองข้ามผมแล้วคุณไว้ข้ามเจ้าหน้าที่เลยคุณก็จะโดนเจ้าหน้าที่ก็แล้วแต่คุณ
อืม
ผมก็ไม่บังอยู่ห้าปีในแดนห้ามีกิจกรรมอะไรต่างๆ To be number one
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างผมก็เข้าร่วมได้ตลอดกิจกรรมดนตรีทางเรือนจำผมก็เข้าร่วมได้ตลอด
ครับ ก็ไม่ไม่มีเรื่อง
ทำตัวดีเริ่มทำตัวดีแล้วครับ
ไม่มีเรื่องไม่มีราวไม่ทะเลาะวิวาทใคร
ครับ ผมไปอยู่แดนใหญ่ผมทำตัวดีแล้ว
อืม
ผมทำตัวดีผมทำตัวผมได้ชั้นได้ชั้นไต่เต้ามาไต่เต้าจากจากผมอยู่แดนหกผมไม่มีชั้นผมชั้นเร็ว
ครับ
เร็วมากเพราะผมผิดวินัยทั้งสองสามครั้ง
อืม ครับ
เออผมไม่ขังเดี่ยวสามเดือน
ความผิดไม่ได้ขังซอย
อ่าผมไม่ได้ขังซอยผมผมมี
อ่าพี่พี่โดนอะไรเรื่องโดนขังซอย
ก็ผมมีผมมีเรื่องอันดับแรกก่อน
เห็นเขาบอกว่าพี่มีต่อคดีด้วยทำร้ายร่างกาย
ครับในแดนในแดน
เกิดขึ้น แดนไหนพี่
แดนหกครับ
แดนหก
ครับ ผมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมก็ลุกเลยตอนนั้นผมแช่ตวนด้วย
เออ
ผมรอเขาทั้งมหาเลยนะในห้องมหานะ
ครับ
ผมก็เตะเข้าไปแตกเลย
อืม
นะแล้วผมก็ลุกชี้บอกว่าใครก็ได้ลุกมาถ้าสดอ่ะนักโทษประหารทั้งนั้นเลยนะที่ผมลุกชี้เนี่ย